สิ่งที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับมนุษย์อย่างเรานั่นก็คือการเปลี่ยน password นะครับ ทั้งเข้าเว็บไปขั้นตอนการเปลี่ยนก็ยุ่งยากนะครับ จากนี้ไปนะครับ Chrome Browser จะใช้ เอ ไอ เปลี่ยน password แทนเราครับ นี่คือฟีเจอร์เด็ดอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่ฮือฮาของ Developer มาก ๆ ในงาน Google io ที่ผ่านมานะครับ Google ได้ประกาศว่า Chrome เนี่ยจะสามารถเบราว์เซอร์ Chrome นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ได้ไม่ใช่ Google ได้ประกาศ Chrome โอ้ยอ่านมาถึงตรงนี้แล้วฮาตัวเองนะครับ Google ได้ประกาศว่าเว็บเบราว์เซอร์ Chrome สามารถเข้าไปเปลี่ยนรหัสในเว็บไซต์แทนเราได้แล้ว ซึ่งผู้ใช้เพียงแค่กดปุ่ม Change Password ซึ่งจะมีเมนู Change Password ใน Chrome ครับ แล้วก็กรอกรหัสใหม่ที่ต้องการเสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวที่เหลือระบบ เอ ไอ จะวิ่งเข้าไปทำตามขั้นตอนต่างๆของเว็บ ซึ่งถ้าเว็บนั้นมีระบบป้องกัน robot ป้องกันบอทเข้าไปทำงาน แล้วมันจะทำงานได้หรือเปล่า <laughs> เกิดมันขึ้นในรูปมาในภาพนี้อันไหนมีไฟแดงบ้างอะไรเงี้ย เอ ไอ มันจะตอบแทนเราได้หรือเปล่า เออ น่าคิดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Chrome เนี่ย เขามีฟีเจอร์เด็ดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ Password Manager คอยแจ้งเตือนเมื่อรหัสผ่านเรารั่วนะครับ ก็อันนี้คือเป็นฟีเจอร์เด็ดที่หลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ เวลามีรหัสผ่านรั่วเนี่ย ถ้าหากมีอีกคนนึงไปเข้าเบราว์เซอร์ Chrome แบบเดียวกันแต่คนละสถานที่กับเรา แล้วไปใช้รหัสผ่านตัวนั้น มันจะแจ้งเตือนมาที่เราทันทีทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ มีการใช้เบราว์เซอร์ Chrome แล้วไปเข้าบริการเดียวกันด้วย Account เราอีกที่หนึ่ง ใช่เราหรือไม่ อ่า อันนี้นะ มีประโยชน์มากๆนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคือ คุณควรจะเปลี่ยน password นะ ถ้ามี password รั่วหรือมีคน login แล้วไม่ใช่คุณ คนส่วนใหญ่ก็จะมันยุ่งยากวุ่นวาย ต้องเข้าไปในบริการนั้นไปเว็บนั้น แล้วก็เข้าไปหน้าเปลี่ยน password ไปหน้าโปรไฟล์ไป setting ไปหาว่าเปลี่ยน password อยู่ตรงไหน ไปจะต้องโอ้โหขั้นตอนมันเยอะแยะหลายขั้นตอนมันทำให้หลายคน มาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ละเลยไปเลยเลยเลยข้ามไปเลยอ่ะไม่เปลี่ยนก็ได้ พอไม่เปลี่ยนปุ๊บ password ก็โดนล็อกซ้ำๆถ้าระบบ Authent สองระบบ มันไม่ทำงานขึ้นมาหรือมี Error ขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าคุณโดนแฮ็ก Account นั้นไปเลย ก็เลยกลายเป็นเรื่องไป ใช่ไหมฮะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยที่จะมาช่วยรองรับเรื่องนี้ต่อหลังจากที่ Chrome แจ้งเตือนแล้วว่า password คุณอาจจะรั่วนะ คุณเข้าเมนูเลย Change Password มันจะขึ้น Dialog Box มาเลยครับว่า password ใหม่ที่คุณอยากจะเข้าในเว็บนั้นเนี่ยคืออะไรคุณพิมพ์เข้าไปเลยฟุบใส่ password ใหม่เข้าไปนะฮะแล้ว Chrome ก็จะใช้ระบบ เอ ไอ วิ่งเข้าไปทำตามขั้นตอนต่างๆแทนคุณตึ๊ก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 เปลี่ยน password กลับมา แล้วเพื่อความรอบคอบกันคุณลืมด้วย ส่งเมลกลับมาหาคุณด้วยว่า password ที่เปลี่ยนใหม่ชื่ออะไร เออ อันนี้ดีชอบนะ เพราะว่าไม่งั้นนี่ลำบากเลยนะ ถ้าไม่ส่งกลับมาเนี่ย เอ๊ะ เมื่อวานเปลี่ยน password ว่าอะไรนะ เรานี่แหละลืมนะฮะ เอ ไอ นี่ไม่มีวันลืมครับ เรานี่แหละลืม เออ นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Google Duplex for Web ซึ่งในงาน Google io ปีที่แล้วนะครับ เขาโชว์ว่าสามารถเข้าไปซื้อตั๋วหนังแทน user คนนั้นได้ เราสั่งให้เว็บเบราว์เซอร์ Chrome อ่ะไปซื้อตั๋วหนังแล้วก็ไปเลือกตั๋วหนังแทนเราได้นะฮะ ปีนี้เขาก็เลยพัฒนา Duplex for Web เนี่ยให้รู้จักเว็บไซต์มากขึ้น สามารถเข้าหน้าเว็บ เลื่อนหน้าเว็บ หาแบบฟอร์ม กรอกแบบฟอร์มแทนเรา แล้วก็เข้าไปทำธุรกรรมแทนเราได้ สุดยอดมากๆ อีกหน่อยเว็บเบราว์เซอร์ Chrome น่าจะไปซื้อโอเลี้ยงให้เราได้ครับ
ล้ำหน้าโชว์